สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของเคล็ดลับของความสำเร็จนะคะ เคล็ดลับของความสำเร็จเนี่ยเริ่มต้นจากตัวเรานะคะ ถ้าวันนี้เรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ มีเป้าหมายชัดเจน จงเดินตามความฝันของตัวเอง อย่างไม่ย่อท้อ และสิ่งสำคัญเนี่ยค่ะ เราต้องลงมือวางแผนให้กับตัวเอง ให้ชัดเจนไปด้วยเป้าหมายอันแน่วแน่ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ละความพยายาม ความพยายามอ่ะมันจะทำให้เรามีมุมมอง แล้วก็มีความคิดที่จะไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ เคล็ดลับก็คือวันนี้เราต้องโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองอย่างจริงจัง เช่น วันนี้คุณอยากเป็นนักขายที่เก่ง นักขายที่เก่ง วันนี้คุณก็ต้องมีลูกค้า มีกลุ่มลูกค้ามุ่งหวัง มีกลุ่มเป้าหมายชัดเจน ว่าวันนี้คุณจะขายของให้ใคร ขายของให้กลุ่มไหน คุณก็ต้องลงมือทำทันที วันนี้ถ้าคุณลงมือทำทันที คุณก็ต้องเก็บลูกค้า เป็น record เป็น prospect แล้วคุณก็โฟกัสกับกลุ่มลูกค้าที่คุณได้ วันนี้อยากเป็นนักขาย ต้องหา prospect ถ้าวันนี้คุณมีลูกค้าที่อยากจะซื้อกับคุณ แต่เขายังไม่ซื้อ คุณก็ต้องกลับไปดูว่าลูกค้าที่คุณมีอยู่ทุกวันเนี้ย เขาทำอาชีพอะไร ซื้อเมื่อไหร่ อยากได้รถเมื่อไหร่ วันนี้ เช่น วันนี้คุณอยากเป็นนักขายที่เป็น top sales อยากมี performance ที่ดี คุณก็ต้องเริ่มจากสร้างกระบวนการให้กับตัวเองด้วยการเก็บ prospect ทุกวัน วันนี้แน่นอนค่ะ คุณต้องดูว่าคุณขายของให้ใคร ซื้อเมื่อไหร่ แล้วลูกค้าอยากได้อะไร ใครได้ประโยชน์จากการขาย แล้วคุณก็โฟกัสกลุ่มเป้าหมายทันที และติดตาม follow up อย่างต่อเนื่อง แล้วคุณจะได้ลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งแรกคือตั้งเป้าหมาย สอง โฟกัสกับสิ่งที่ทำ สาม feedback กับสิ่งที่ทำ แล้วก็เป้าหมาย วันนี้จะได้ลูกค้ามาเป็นลูกค้าของคุณแน่นอน เคล็ดลับดีๆนะคะ